<sighs>
ออกัส
เออ เอ้า
<laughs>
กี้ มาได้ไงอ่ะ
หืมฉันดิต้องเป็นคนถามออกัสอ่ะนี่มันทางผ่านบ้านฉันนะบ้านออกัสอยู่ทางนู้นทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ
อ๋ออ๋อฉันมารอไอ้ฟานอ่ะ
อ๋อนัดกันแถวนี้เหรอ
อืมนัดกับมันแถวนี้แหละว่าจะไปหาอะไรกินอ่ะ
อ๋อว่าแต่ออกัสเห็นคู่ฟานหรือยังอ่ะเป็นไงอ่ะฟานเขาดีใจใหญ่เลยดิ
เออเรายังไม่เห็นหรอกแต่เห็นมันบ่นๆอยู่อะนะ
ฮะบ่นทำไมเหรอ
เออไม่รู้อ่ะไม่ต้องสนใจเรื่องมันหรอกนะเอา เรื่องกี้ดีกว่า แล้วไปเจอคู่มาเป็นไงบ้างอ่ะ
อืมเหมือนกับวันแรกอ่ะจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ทำไมอ่ะไอ้นั่นเป็นคนยังไง
<laughs> ไม่อะไรหรอก เขาก็แค่ยังไม่ชินละมั้ง แต่เดี๋ยวเนี่ยเรากำลังจะไปหาเขา วันนี้ก็น่าจะดีกว่าเมื่อวานแหละ
เออ แล้วว่าแต่กี้ โอเคกับเขาคนนั้นไหมล่ะ
อืม ถามเราอะเหรอ เราก็ว่าโอเคนะ
เออ
วันแรกอาจจะดูแปลกๆ ยังไม่ค่อยโอเคอะแต่ดูแล้วก็น่าจะเป็นคนดีอยู่อะเอาจริงๆ ก็ดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยอะตอนแรกอะเราก็คิดว่าจะได้คนโรคจิตหรือว่าคนนิสัยไม่ดี แต่พอรู้ว่าเป็นคนนี้อะเราก็สบายใจแล้วก็โอเคอยู่นะ
อ๋ออ๋อ อืม ดีแล้วแหละ
เออถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาเขาก่อนนะใกล้ถึงเวลานัดแล้วอะ
เออเดี๋ยวคือว่า
หึมีอะไรเหรอ
คือ คือว่าเรา
มีอะไรเหรอออกัส
คือเราจะบอกว่าลอง พาเขาไปกินร้านสเต็กดิอร่อยนะ
อ๋ออืมได้เลยงั้นเราไปก่อนนะไว้เจอกัน
คงไม่เสียใจ โอกาสอีกครั้งมันคงไม่มี เก็บความรักมาจนวันนี้มันสายไป
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
โห โห บ้านตาใหญ่สุดๆไปเลยอะ
คือบ้านเราเขาเป็นหมอมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วอ่ะ
หืมงั้นต้องรวยมากแน่เลยอะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าต้ากำลังเรียนหมอดิต้าคงอยากจะเป็นหมอเหมือนพ่อกับแม่ใช่ไหม
อืมถูก เรากำลังเรียนหมอแต่เราไม่ได้อยากเป็นเหมือนพวกเขาหรอก
เอา ไม่อยากเป็นหมอแล้วเรียนทำไมอะ
ก็โดนบังคับไง เราเกิดมาโดนบังคับทุกเรื่องอยู่แล้วแหละ <laughs> นี่เรายังไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าเราเป็นคนหรือว่าเป็นหุ่นกระป๋องกันแน่
เฮ้ยต้าไม่เป็นไรนะ
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกไอ้หุ่นกระป๋องแบบเรามันจะทำอะไรได้
เออเอ้ยไม่เอาดิไม่เครียดนะตากำลังจะพาเราไปหาพ่อกับแม่ไม่ใช่หรอแค่นี้เราก็เกรงจะแย่อยู่แล้ว
อืม พอดีว่าเมื่อวานพ่อกับแม่บอกว่าให้เราพาเธอมาหากี้โอเคใช่ไหม
อืมโอเคอยู่แล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวไปหาพ่อกับแม่เราแป๊บนึงแล้วก็ค่อยไปกินกันเนาะ
หา จะเข้าหอก่อนครบอาทิตย์เลยเหรอ
เออไม่ใช่ เราหมายถึงว่าไปหาอะไรกินกันน่ะ
อ๋อโอเค ต่อไปก็พูดให้มันดีๆหน่อยดิ
<laughs> โอเคโอเคขอโทษแล้วกัน
<laughs> ยิ้มแล้วเนี่ยเห็นไหมยิ้มบ่อยๆแบบเนี้ยน่ารักดีออก
อืม เราก็ยิ้มได้เฉพาะตอนอยู่กับเธอนี่แหละ
ถ้างั้นต่อจากเนี้ยเราจะทำให้ต้ายิ้มทุกวันเอง
เอาไปไปไปเข้าไปในบ้านกันเถอะ
อืม โอ้โหใหญ่มากกว้างมากอ่ะ
เออ พ่อ แม่มาแล้วครับ
ไหนไหน
เออสวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า
งั้นเดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะรอแป๊บนะ
อืม
นี่หล่อน เธอได้คู่กับลูกฉันแล้วอะให้เรียกพ่อกับแม่ ไม่ใช่เรียกคุณลุงคุณป้า แค่นี้ก็ไม่รู้เรื่อง
อ๋อขอโทษนะคะคุณพ่อคุณแม่
เฮ้ยว่าแต่พ่อแม่เธอทำงานอะไรเนี่ย
อ๋อพ่อแม่หนูเปิดร้านอาหารตามสั่งค่ะ
ฮะ ขายอาหารตามสั่ง
ค่ะ
เดือนเดือนได้เท่าไหร่เนี่ย
ก็ถ้าหักต้นทุนแล้วเดือนหนึ่งก็2-3 หมื่นอยู่นะคะ
ฮะ
ฮะ
2-3 หมื่น เงินแค่นั้นเนี่ย จ่ายค่าไฟบ้านหลังนี้ยังไม่พอเลย
อืม
เฮ้ยทำไมลูกของฉันต้องจับได้เธอด้วยเนี่ย ลูกของฉันเพียบพร้อมซะขนาดนี้ น่าจะได้คนที่ดีกว่านี้
เออ
เอานะ ไหนๆก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดถึงวันแต่งงานกับต้าแล้วอ่ะบอกพ่อกับแม่เธอให้เลิกขายอาหารตามสั่งอยู่แต่บ้านก็พอเดี๋ยวฉันจะให้เงินเดือนเองเดือนละ30,000คืนคนอื่นรู้ว่าพ่อแม่ของลูกสะใภ้ฉันขายอาหารตามสั่ง ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
เออแต่พ่อแม่หนูเขารักการทำอาหารมากเลยนะคะ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้มาทำอาหารอยู่ที่บ้านฉันนี่แหละ มาทำให้พวกฉันสองคนกิน ไม่ต้องไปทำขาย ฉันอาย เข้าใจไหม
แต่ว่า
ว่าแต่เธอ ตอนเนี้ยเรียนอะไรอยู่ แล้วมหาลัยอ่ะจะเรียนอะไร
ตอนนี้หนูก็เรียนสายสามัญปกติค่ะแต่พอจบมปลายหนูก็ว่าอยากจะไปเรียนนิเทศค่ะ
นิเทศเธอไปเป็นไร
คือหนูชอบร้องเพลงหรือว่าการแสดงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ฮะ หน้าอย่างเธอเนี่ยนะ
เออบางทีก็อาจจะไปเป็นเบื้องหลังก็ยังดีอะค่ะมันเป็นสิ่งที่หนูชอบ
ห้ามเด็ดขาดต้องเรียนหมอเท่านั้นไม่งั้นก็พยาบาลก็ยังดี
พยาบาลก็ไม่ได้อะคุณ บ้านเราต้องเป็นหมอเท่านั้น เข้าใจไหม
เออ
พอได้แล้วนะพ่อแม่บังคับแค่ผมคนเดียวก็พอแล้วอย่าไปบังคับเลยเธอเลยกี้ กลับกันเถอะ
เออสวัสดีนะคะ
เฮ้ย
เออนี่ ออกมาแบบนี้มันจะดีเหรอ
ไม่ต้องสนใจหรอก พ่อแม่ฉันก็เป็นแบบนี้แหละชอบบังคับคนอื่นอยู่เรื่อยไม่เคยฟังใครเลยไม่เคยอยากจะรับรู้สักนิดว่าฉันอยากจะเป็นอะไร ชอบอะไรอยากจะทำอะไรเอาแต่บังคับบังคับ ให้ฉันทำในสิ่งที่เขาต้องการไม่ต้องห่วงนะฉันจะไม่ยอมให้เขาสองคนบังคับเธอแน่เธออยากเป็นอะไรเธออยากทำอะไร ทำตามใจได้เลยนะ
เออแต่จริงๆเป็นหมอก็ดีนะ เงินเดือนก็ดีแถมยังอนาคตก็อาจจะดีด้วยละมั้ง
นี่เธอจะมองโลกในแง่ดีเกินไปแล้วนะ ไม่ต้องยอมหรอกอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ
ไม่เป็นไร เราทำได้เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานเราก็ต้องย้ายมาอยู่กับพวกท่านอยู่แล้วอะเราก็ต้องปรับตัวอยู่แล้วไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะ
นี่ ทำไมเธอต้อง ดีขนาดนี้ด้วยอะ
บ้าฉันก็ไม่ได้ดีอะไรสักหน่อย
ฉันน่ะเคยเกลียดไอ้กฎหมายบ้านนี้มากเลยนะคิดดูดิอยู่ในบ้านฉันก็โดนพ่อแม่บังคับอยู่แล้วอะแถมพออายุ16ยังจะต้องโดนกฎหมายบังคับให้คบกับใครก็ไม่รู้อีกแต่ตอนเนี้ย ฉัน อยากจะขอบคุณ กฎหมายบ้านนี้จังเลย
เออ
อยากจะขอบคุณมัน อยากจะขอบคุณคนที่จับคู่ให้ฉันมาเจอกับเธอ ทั้งชีวิตของฉันที่เกิดมา อาจจะมีแค่เธอเนี่ยละมั้ง ที่ฉันรู้สึกว่าโชคดีที่สุดอะ
เออบ้าน่ะต้า
นี่ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลเธอเองฉันจะไม่ยอมให้ใครบังคับเธอเธอโดนกฎหมายบังคับเพื่อที่จะมาคบกับฉันแล้วแต่ต่อจากเนี้ย ฉันจะทำให้เธอได้ทำทุกอย่างตามใจเธอเอง
<laughs> ขอบคุณนะต้า
อย่างที่เธอบอก เรามาช่วยกันทำให้ความรักของเราสองคนมันมีความสุขเถอะนะ
อืมเรามาช่วยกันนะ
<laughs>
ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้ม รู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา ฉันเขินจริงๆ
เฮ้ยแกจะมายืนมองชิงช้าสวรรค์ให้มันหมุนอีกสักพันรอบเขาก็ไม่ชอบแกหรอกนะเว้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งพูดได้ไหม
นี่ก็ที่พูดอะก็เพราะเป็นห่วงชอบเขาก็ไปบอกเขาดีวะเก็บไว้ทำไมอะ
แล้วแกก็รู้นี่จะให้ฉันไปบอกเพื่ออะไรวะ
อย่างน้อยก็ได้บอกไง
บอกเพื่ออะไรอ่ะ เพื่อแค่บอกเนี่ยนะ
เอาอย่างน้อยแกได้บอกเขาและแกอาจจะรู้ด้วยนะว่าเขาชอบหรือไม่ชอบแก
รู้แล้วได้อะไรวะ ถึงจะรู้ว่าเธอชอบฉันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดีนี่หว่า
นี่ความรักอ่ะมันไม่ใช่การครอบครองนะเว้ย
ถ้าไม่ได้ครอบครองอ่ะฉันขอไม่รักดีกว่า
เฮ้ยแกนะแก แล้วแกเอาไงฉันว่าแกรีบๆเคลียร์ใจอะไรของแกให้มันเสร็จๆก่อนดีกว่าอีกไม่กี่วันอ่ะก็จะถึงวันเกิดแกแกก็ได้เจอคู่ของแกแล้วนะเว้ยเพราะอย่างนั้นมีอะไรที่คาใจอยู่อ่ะก็รีบๆเคลียร์ให้มันจบเถอะวะ
นี่แกว่าถ้าเกิดว่าฉันถือปืนแล้วไปฆ่าไอ้คนที่คิดกฎหมายนี้ขึ้นมากฎหมายมันจะเปลี่ยนไหมวะ
โอ้ยกฎหมายเนี่ยเขาใช้กันมาเป็นร้อยปีแล้วแกฆ่าไปสักคนหนึ่งอ่ะมันก็ไม่เปลี่ยนหรอกเว้ย
โอ้ย
ฆ่าเขาก็ติดคุกอีกนอกจากแกจะพาเธอหนีไปจากเมืองนี้แล้วมั้งถึงได้อยู่ด้วยกันได้อ่ะ
เอ้ย
เออ แกอย่าบอกนะว่า
จริงด้วย เมืองอื่นไม่ได้มีกฎนี้นี่หว่า
เอ้ยฉันพูดเล่นนะเว้ยออกัส
แต่ฉันพูดจริง
เธอไม่ไปกับแกหรอก
ก็ถ้าฉันได้บอกรักเธอแล้วเธอก็รักฉันเหมือนกันทำไมเธอจะไม่ไปวะ
เออแล้วถ้าเธอชอบไอ้นั่นแล้วอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องรีบไปบอกเธอรีบพาเธอไปก่อนเธอจะตกหลุมรักไอ้นั่นก่อน
โอ้ยกูไม่น่าพูดเลย
ก็ปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน